บทที่ 282 สาวใช้ในชุดสีชมพูไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยาเช่นนี้ ใบหน้าของเธอก็มืดลง ในฐานะสาวใช้ขององค์หญิงหมิงเย่ เธอเคยถูกปฏิบัติเช่นนี้เมื่อใด เธอเกือบจะโกรธเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากรถม้า ปี้เหิงลืมไปเถอะมันเป็นเพียงอุบัติเหตุ คุณเลิกสนใจกับเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เถอะ เมื่อฟังเสียงนั้นก็เห็นได้ชัดว่าเป็นชูเจียอยู่เจ้าหญิงหมิงเย่ แต่เมื่อได้ยินข้อความนั้น ทำให้สาวใช้ปี้เหิงแทบจะอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหญิงของเธอแปลกไป แน่นอนว่าชูเจียอยู่ก็มีความคิดของเธอเองเช่นกัน วันนี้เป็นงานเลี้ยงฟางหยานประจำปี ซึ่งเป็นวันที่องค์หญิงใหญ่หยุนเฉิงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอกลัวว่าถ้ามีการร้องเรียนองค์หญิงใหญ่จะโกรธ องค์หญิงใหญ่มักจะเป็นคนสบายๆมาตลอด ถ้าองค์หญิงใหญ่โกรธจริงๆเธออาจจะไม่ได้รับคำเชิญมางานเลี้ยงฟางหยานในปีหน้า แล้วเธอจะกลายเป็นตัวตลกในเมืองหลวงจริงๆ นอกจากนี้เป็นเรื่องดีที่หนานกงเซิงมาช่วย ถ้าเธอกับองค์หญิงใหญ่ผิดใจด้วยเงื่อนไขที่ไม่ดีและข่าวแพร่สะพัด เรื่องดีๆก็จะไม่กลายเป็นเรื่องเลวร้าย ชูเจียอยู่หน้าแดงและลูบผ้าเช็ดหน้าในมือของเธอ มุมปากของเธอยกขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นไม่นานเธอก็สงบอารมณ์ลง จากนั้นเธอก็เรียกปี้เหิงมาช่วยเธอลงจากรถม้า และไปทักทายองค์หญิงใหญ่หยุนเฉิงภายใต้การนำของสาวใช้จากคฤหาสน์เจ้าหญิง หลังจากที่รถม้าขององค์หญิงหมิงเย่เคลื่อนตัวออกไป ในที่สุดรถม้าหลายคันจากคฤหาสน์หนานกงก็เริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง และหยุดที่หน้าประตูที่สอง สายตาหลายคู่จับจ้องไปที่แมวอ้วนในอ้อมแขนของหนานกงเย่ในเวลาเดียวกัน สาวใช้จากวังเจ้าหญิงก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดว่า ท่านเจ้าเมืองเหยากวงนี่คือแมวขององค์หญิงใหญ่ ท่านมอบเขาให้กับบ่าวได้หรือไม่ เดิมทีสาวใช้กังวลว่าจะสูญเสียแมวอันเป็นที่รักขององค์หญิงใหญ่ไป แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกโล่งใจแล้ว หนานกงเย่เห็นด้วยตามธรรมชาติ และมอบแมวอ้วนให้กับสาวใช้อย่างระมัดระวัง หลังจากที่สาวใช้รับไปแล้วเธอก็มอบมันให้กับสาวใช้ตัวน้อยอีกคน แล้วเธอก็ยิ้มให้หนานกงเย่และคนอื่นๆอย่างตั้งใจ แล้วพูดว่า เจ้าเมืองเหยากวงและคุณหนูทั้งหลาย ให้บ่าวนำทางไปคารวะองค์หญิงใหญ่ รบกวนด้วย พระราชวังขององค์หญิงหยุนเฉิงมีความพิเศษอย่างแท้จริง ด้วยการออกแบบอันวิจิตรงดงามทุกที่ แต่เงียบสงบและสง่างาม ทำให้ผู้คนต่างชมเชย ในห้องโถงดอกไม้องค์หญิงใหญ่ของหยุนเฉิงสวมเสื้อคลุมสีทองลายดอกไม้หลากสีสัน และผมของเธอถูกรวบเป็นมวยอย่างสง่า แม้ว่าเธอจะให้กำเนิดบุตร3 คนแล้ว แต่เธอก็ยังคงสวยเหมือนเด็กสาว นอกจากนี้ยังมีเด็กผู้หญิงอายุ 12 หรือ 13 ปีนั่งอยู่ทางด้านขวาขององค์หญิงใหญ่ เธอมีใบหน้ารูปไข่ดวงตากลมโตสดใสผิวขาวราวกับหิมะและริมฝีปากสีแดงสด ผมสีดำถูกจัดทรงอย่างประณีตประดับด้วยไข่มุกสีชมพู เธอสวมชุดผ้าแพรขั้นดีสีแดงแต่งขอบสีเงินที่ด้านหน้า ซึ่งทำให้เธอดูอ่อนเยาว์ เมื่อพิจารณาจากรูปร่างหน้าตาของเธอ เธอมีความคล้ายคลึงกับองค์หญิงหยุนเฉิงมาก ดังนั้นเธอจึงต้องเป็นลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงคนเดียวขององค์หญิงหยุนเฉิง หยวนหยูฉีเจ้าเมืองเมืองหลิวซวง ถวายพระพรองค์หญิงใหญ่ หนานกงเย่และอีก3คนโค้งคำนับด้วยความเคารพ ไม่ต้องมากพิธี ท่าทางขององค์หญิงหยุนเฉิงเป็นมิตรแต่ยังคงความสง่างาม คารวะเจ้าเมืองหลิวซวง เมื่อถึงเวลาเคารพหยวนหยูฉี มีความแตกต่างระหว่างหนานกงเย่และคนอื่นๆหนานกงเย่เพียงแต่อวยพรเธอและเรียกเธอว่าเจ้าเมืองหลิวซวง และหยวนหยูฉีก็ยืนขึ้นและทักทายเธอว่า คารวะเจ้าเมืองเหยากวง สายตาขององค์หญิงหยุนเฉิงจ้องมองไปที่หนานกงเย่ด้วยความสนใจอย่างยิ่ง และถามอย่างไม่เป็นทางการ คุณคือเจ้าเมืองเหยากวงที่แต่งตั้งโดยฝ่าบาทใช่ไหม บทที่ 283 ทูลองค์หญิงเป็นเหยากวงเอง หนานกงเย่ก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวแล้วตอบอย่างสง่างาม องค์หญิงหยุนเฉิงมองหน้าหนานกงเย่ขึ้นขึ้นลงลงแล้วชมเชย คฤหาสน์หนานกงคู่ควรกับการเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง เมื่อเธอพูดเช่นนี้หนานกงเฉิงและหนานกงหลินก็ได้รับเกียรติเช่นกัน องค์หญิงหยุนเฉิงพูดกับทุกคนสักหนึ่งหรือสองคำ แล้วให้พวกเขาเที่ยวชมตามสบาย หนานกงเย่และคนอื่นๆออกจากห้องโถงดอกไม้ และสาวใช้ของพระราชวังเจ้าหญิงพาไปที่สวน ดอกไม้ในสวนกำลังบานสะพรั่ง เด็กผู้หญิงก็รวมตัวกันเป็นสองสามคนเพื่อเพลิดเพลินกับดอกไม้และพูดคุย ต่างมีความสุขก็จะส่งเสียงหัวเราะที่ไพเราะเป็นครั้งคราว หนานกงเย่เพิ่งเข้าไปในสวนเมื่อเธอได้ยินใครบางคนเรียกเธอว่า น้องสาวเฉิงน้องสาวเย่ หนานกงเย่เงยหน้าขึ้นมองและเห็นเจียงอี้ซีเดินมาหาเธอ ดูเหมือนคุณจากระยะไกลและก็เป็นเช่นนั้นจริงด้วย เจียงอี้ซีเดินไปหาพวกเขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม พี่สาวซี หลังจากทักทายเจียงอี้ซีแล้ว หนานกงเย่ก็แนะนำหนานกงหลินและซูชิงผิงให้รู้จักกับเธอ เจียงอี้ซียิ้มและพยักหน้าอย่างสุภาพต่อพวกเขา หนานกงหลินไม่เต็มใจที่จะละทิ้งโอกาสที่หาได้ยาก ในการผูกมิตรที่ดีกับเจียงอี้ซีและพูดกับเจียงอี้ซีอย่างอบอุ่น พี่สาวซีคุณเคยไปงานเลี้ยงขององค์หญิงหยุนเฉิงมาก่อนหรือไม่ ฉันเคยมาแล้ว เธอยิ้มแล้วพูดว่า ในปีที่แล้วงานเลี้ยงฟางหยานจัดขึ้นที่ศาลาเย่หัว และฉันคิดว่าปีนี้ก็น่าจะจัดที่นั่น แน่นอนว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับครั้งแรกที่คุณหนูตระกูลหนานกงเข้าร่วมงานเลี้ยงที่องค์หญิงหยุนเฉิงจัดขึ้น หนานกงเย่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันได้ยินมาว่าศาลาเย่หัวเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการชมทิวทัศน์ และวันนี้ฉันอยากจะไปชมสักหน่อย หนานกงหลินต้องการถามอีกครั้ง แต่เธอก็ได้ยินเสียงร้องอย่างดีใจ น้องสาวเย่ เด็กสาวคนหนึ่งเดินอย่างรวดเร็วมาหาหนานกงเย่ ตามมาด้วยสาวๆหลายคนที่คุ้นเคยกับเธอ ซึ่งทั้งสองคนเคยไปที่ร้านฮวาหยานของหนานกงเย่มาก่อน น้องสาวเย่ไม่สิตอนนี้ถึงเวลาเรียกคุณว่าเจ้าเมืองเหยากวง เย่หลงรองดึงมือหนานกงเย่อย่างกระตือรือร้น และจงใจล้อเลียนเธอ พี่สาวหลงอย่าล้อฉันเล่นเลย หนานกงเย่ตอบอย่างเขินอาย น้องสาวเย่ครีมที่คุณแนะนำคราวที่แล้วมีประโยชน์มากจริงๆเย่หลงรองพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอย่างไม่รู้จบ จนแทบไม่มีที่ว่างให้หนานกงเย่พูด เด็กผู้หญิงในชุดสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆเธออดไม่ได้ที่จะพูดแทรก พี่สาวหลงนี่คงเป็นเจ้าเมืองเหยากวง คุณยังไม่ได้แนะนำพวกเราเลย การเคลื่อนไหวที่นี่ยังดึงดูดคนอื่นๆมาด้วย เด็กผู้หญิงอีกหลายคนมารวมตัวกัน และทักทายเจ้าเมืองที่จักรพรรดิเพิ่งแต่งตั้ง หนานกงเย่ทักทายพวกเขาทีละคนอย่างเหมาะสม หนานกงเย่กลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจของทุกคนโดยไม่รู้ตัว ทิ้งความอิจฉาและความริษยาไว้ในใจของหนานกงหลินและซูชิงผิง แม้แต่หนานกงเฉิงก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยในขณะนี้ ในเวลานั้นหนานกงเย่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าเมือง แม้ว่าเธอจะอิจฉาแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะเธอยังคงเป็นลูกสาวคนโตที่โดดเด่นที่สุดในคฤหาสน์หนานกง แต่ตอนนี้เมื่อเธอออกจากบ้าน เธอก็ค้นพบว่าตัวตนของเจ้าเมืองโดดเด่นแค่ไหน เมื่อมองไปที่หนานกงเย่ผู้สง่างามตรงหน้า หนานกงเฉิงรู้สึกซับซ้อนและไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ สาวๆกำลังคุยกันอย่างมีความสุข เมื่อสาวใช้หลายคนที่อยู่ด้านหลังก็ทักทายกันข้างนอกสวนว่า น้อมพบเจ้าหญิงหมิงเย่และคุณหนูลู่ ทันทีที่เธอพูดจบ เธอก็เห็นสาวใช้3 หรือ 4 คนล้อมรอบหญิงสาวสวย2 คนเข้ามา บทที่284 ชูเจียอยู่สวมกระโปรงผ้าไหมสีม่วง ประดับผมด้วยทองคำและหยกอันหรูหรา เธอมีดวงตาที่สดใสและใบหน้าที่สวยงาม ถวายพระพรองค์หญิงหมิงเย่ สาวๆทุกคนต่างทักทายชูเจียหยูพร้อมกัน เจ้าหญิงหมิงเย่มีชื่อเสียงในเมืองหลวง และไม่มีใครเต็มใจหรือกล้าที่จะล่วงเกินเธอ ในไม่ช้าพวกเขาส่วนใหญ่ก็แยกย้ายกันพร้อมข้อแก้ตัว ชูเจียหยูมองไปที่หนานกงเฉิงเป็นครั้งแรก จากนั้นเธอก็เดินมาถึงหนานกงเย่เธอยิ้มและพูดว่า ที่แท้เป็นเจ้าเมืองเหยากวงและคุณหนูหนานกงเราไม่ได้เจอกันนาน จากนั้นเธอก็แนะนำคนข้างตัวเธอ นี่คือคุณหนูลู่จากคฤหาสน์ซวนผิงโห ลู่เจินเธอเป็นลูกสาวที่ชอบด้วยกฎหมายของท่านโห ลู่หวนผิง ครั้งนี้เธอมากับพี่ชายของเธอลู่เหิง ลู่เจินมีใบหน้าที่สวยงามสวมกระโปรงสีแดง บนมวยของเธอมีปิ่นปักผมสีทองพราวซึ่งประดับด้วยไข่มุกและมรกต หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายพบกัน ลู่เจินมองไปที่หนานกงเย่ด้วยความสนใจและพูดว่า คุณคือเจ้าเมืองเหยากวง ฉันได้ยินมาว่าคุณไม่เพียงแต่มีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่คุณยังสามารถได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองได้ เป็นหมอเจ้าเมืองหญิงคนแรกในรอบหลายร้อยปี คำพูดของเธอเหมือนจะชื่นชมในตอนแรก แต่สุดท้ายมันมีความหมายที่ซ่อนอยู่ เห็นได้ชัดว่าล้อเลียนหนานกงเย่ที่เป็นหมอหญิงที่ควบคู่กับเป็นเจ้าเมือง และเธอเป็นคนที่น่ารังเกียจ หนานกงเฉิงอดไม่ได้ที่จะหน้าแดง แต่หนานกงเย่สงบ เธอไม่ได้คำนึงถึงลู่เจินและคนอื่นๆเลย และก้าวถอยหลังเบาๆ การช่วยชีวิตดีกว่าการสร้างเจดีย์7ชั้น คุณหนูลู่ถ้าคุณเห็นองค์หญิงหมิงเย่มีเลือดไหลออกมา คุณแค่ต้องพันผ้าพันแผลห้ามเลือดไว้ แล้วองค์หญิงก็จะรอดมาได้ คุณจะช่วยเธอหรือไม่ ลู่เจินก็สำลัก ถ้าเธอบอกว่าเธอจะไม่ช่วย เธอไม่เพียงแต่จะทำให้เจ้าหญิงหมิงเย่ขุ่นเคืองเท่านั้น แต่ยังมีชื่อเสียงในฐานะคนเลือดเย็นและโหดเหี้ยมด้วย แต่ถ้าเธอบอกว่าเธอจะช่วย จะไม่เท่ากับตบใบหน้าตัวเองหรอกหรือ หนานกงเย่เหลือบมองเธอเบาๆ จากนั้นเดินจากไปพร้อมกับหนานกงเฉิง เจียงอี้ซีและคนอื่นๆ ลู่เจินดูอับอายและโกรธมาก แต่เธอไม่มีทางจัดการกับอีกฝ่ายได้ เธอมองที่ชูเจียอยู่ด้วยสีหน้าเจ็บใจและพูดว่า ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าเมืองเหยากวงนั้นแข็งแกร่งมาก ชูเจียอยู่เยาะเย้ยลู่เจินแล้วพูดว่า ถ้าพูดแล้วแพ้ก็ไม่ควรพูดอะไร ใบหน้าของลู่เจินซีดขาวและเธอก็ละอายใจมาก ในเวลานี้มีเสียงฝีเท้าที่ทางเข้าสวน และหญิงสาวที่แต่งตัวหรูหรา ก็พาหญิงสาวร่างสูงที่มีดวงตาสีเขียวและจมูกโด่งเข้ามา สองคนนี้คือเจ้าหญิงซุนลูกสะใภ้คนโตขององค์หญิงหยุนเฉิง และเจ้าหญิงอลีนาแห่งฉางตี้ เจียงอี้ซีกระซิบข้างหูหนานกงเย่ว่า ฉันได้ยินมานานแล้วเกี่ยวกับงานฉลองนี้ เจ้าชายเฉิงและเจ้าหญิงอลีนาของฉางตี้จะมาด้วย และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริง เจ้าชายเฉิงและเจ้าหญิงอลีนาจากฉางตี้ หนานกงเย่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเธอไม่เคยเห็นคนสองคนนี้มาก่อนในชีวิตก่อน ในเวลานี้นางซุนได้พาเจ้าหญิงอลีนาไปหาสาวๆและแนะนำว่า ทุกคนนี่คือเจ้าหญิงอลีนาจากฉางตี้ พวกคุณทุกคนเป็นเด็กผู้หญิงอายุใกล้เคียงกัน ดังนั้นน่าจะพูดคุยเล่นกันได้ ดวงตาของเจ้าหญิงอลีนานั้นสีเขียวราวกับน้ำในทะเลสาบ ผมสีดำของเธอสยายราวกับสาหร่ายทะเล และเธอสวมเครื่องประดับมุกบนศีรษะ ซึ่งส่องแสงเจิดจ้าเมื่อต้องแสงแดด โดยพื้นฐานแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่สาวๆได้เห็นคนที่มีดวงตาสีเขียว หากสถานการณ์แตกต่างออกไป บางคนคงจะกรีดร้องว่า ตัวประหลาด แต่นี่คือวังขององค์หญิงหยุนเฉิง และสิ่งที่พวกเขากำลังเข้าร่วมคืองานเลี้ยงฟางหยาน หากมีใครเสียมารยาทที่นี่ ชื่อเสียงของพวกเธอจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และผู้หญิงในเมืองหลวงทั้งหมดจะไม่คบค้ากับคนนั้นอีกต่อไป สาวๆทุกคนระงับอารมณ์ตกใจกลัวหรืออยากรู้อยากเห็น และทักทายเจ้าหญิงอลีนาทีละคน บทที่ 285 ทันใดนั้นมีเด็กสาวคนหนึ่งก็ก้าวไปข้างหน้า มองดูเจ้าหญิงอลีนาแล้วถามอย่างสงสัย เจ้าหญิงอลีนาปกติสาวๆที่เมืองคุณทำอะไรกันบ้าง ฉันได้ยินมาว่าสาวๆของเมืองคุณทุกคนรู้วิธีขี่ม้าจริงไหม เด็กผู้หญิงจากทุ่งหญ้าอย่างพวกเราโตมาบนหลังม้า อลีนาพูดอย่างภาคภูมิใจ พวกเราขี่ม้าและร้องเพลงด้วยกันบ่อยๆ ภาษาจีนกลางของเจ้าหญิงอลีนาค่อนข้างดีจริงๆ และเธอพูดถึงบางสิ่งเกี่ยวกับฉางตี้ เรามักจะจัดเทศกาลกองไฟ หากทั้งชายและหญิงสนใจก็สามารถชวนกันเต้นรำ และแลกเปลี่ยนความรู้สึกในเทศกาลกองไฟได้ พูดให้ถูกคือสามารถขอแต่งงานได้ สาวๆปิดปากด้วยผ้าคลุมหน้ากำลังคิดว่า หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในต้าอยู่พวกเขาจะถูกตำหนิอย่างมาก ฉางตี้นี้เป็นชาติอนารยชนจริงๆ อาลีนายังคงอยู่ที่นั่นและถามอย่างกระตือรือร้น พวกคุณทำลูกแกะย่างทั้งตัวได้ไหม เมื่อเห็นทุกคนส่ายหัวเธอพูดด้วยความสงสารบนใบหน้าว่า คุณควรลองทำดูจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณย่างมันเองมันจะอร่อยยิ่งขึ้น ในกรณีของเผ่าเรา ถ้าคุณสามารถให้นักรบที่เก่งมากกินลูกแกะย่างของคุณ ทุกคนในทุ่งหญ้าจะต้องอิจฉา เมื่อมาถึงจุดนี้เธอพูดอย่างภาคภูมิใจว่า งานเลี้ยงแก่ย่างครั้งสุดท้าย พี่ชายห้าชื่นชมฉันเท่านั้นใครๆก็อิจฉา พี่ห้าหรือ นั่นคือใครสาวๆก็สบตากันอย่างรวดเร็ว เธอเดาคำถามในใจของทุกคน และอลีนาอธิบายว่า พี่ชายคนที่ห้าเป็นลูกชายคนที่ห้าของลุงของฉันซึ่งเป็นกษัตริย์ฉางตี้ เจ้าชายเฉิงเขาเป็นผู้ชนะมวยปล้ำทุ่งหญ้าและผู้ชนะยิงธนูขี่ม้าของเรา และได้รับรางวัลจากกษัตริย์เหอ คราวนี้เขาก็มาด้วย แต่กฎที่นี่เข้มงวดมาก ดังนั้นพี่ชายคนที่ห้าจึงถูกพาไปที่ลานด้านหน้า หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะหันไปมองเจียงอี้ซี และเห็นว่าเธอกำลังฟังด้วยความสนใจในตาของเธอเป็นประกาย หนานกงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า พี่สาวซีคุณคิดอย่างไรกับฉางตี้ เจียงอี้ซีดูชื่นชมและพูดว่า มันฟังดูน่าสนใจมาก ถ้าฉันมีโอกาสฉันอยากไปดูสักครั้งจริงๆหนานกงเย่ยิ้มในใจ ไม่น่าแปลกใจที่เจียงอี้ซีและพี่ชายคนโตของเธอ ยังมีชีวิตอยู่ได้ดีในชีวิตที่แล้ว ตราบใดที่พวกเขาไม่ขัดขืนในใจ พวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตามธรรมชาติ ตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้คนควรปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม แทนที่จะปล่อยให้สภาพแวดล้อมปรับตัวเข้ากับคุณ และเมื่อคุณปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและเข้าใจสภาพแวดล้อมแล้ว คุณก็สามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมตามความสามารถของคุณเองได้ ไม่มีวิธีใดที่ดีไปกว่าการทำแบบนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงถามดังขึ้นว่า เจ้าหญิงอลีนาคุณรู้จักบทกวีไหม ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไป ทั้งสวนก็เงียบกริบราวกับว่า คุณสามารถได้ยินเสียงเข็มหล่นลงด้วยซ้ำ นี่ใครถามแบบไม่รู้อะไรแบบนี้ คำถามแบบนี้ มันไม่ได้เผยให้เห็นข้อบกพร่องของใครบางคนใช่ไหม สาวๆต่างหันมามอง กลายเป็นลู่เจินลูกสาวคนโตของซวนผิงโห เธอช่างไร้สมองและไร้ตา ดังนั้นจงอยู่ให้ห่างจากเธอในอนาคต ฉันไม่รู้บทกวี เจ้าหญิงอลีนาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า แต่พี่ชายคนที่ห้าของฉันทำได้ อลีนายืดหน้าอกและแสดงความภาคภูมิใจ พี่ชายคนที่ห้าของฉันเป็นกวีตัวจริงบนทุ่งหญ้า เขาเป็นทั้งพลเรือนและทหารที่เก่งกาจ ทุกคนยิ้มและพยักหน้าสะท้อนคำพูดของอลีนาแต่คิดในใจ ไม่ว่าเขาจะเก่งทั้งในด้านพลเรือนและการทหารแค่ไหน เขาก็เทียบไม่ได้กับคนต้าหยู ทันใดนั้นสาวใช้จากวังเจ้าหญิงก็มาเชิญทุกคนไปที่ป่าไผ่เขียว โดยบอกว่างานเลี้ยงฟางหยานกำลังจะเริ่มแล้ว ออกจากประตูเล็กๆที่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของสวน ก็จะพบป่าไผ่เขียวขจี เมื่อมองแวบแรกมีต้นไผ่สูงและเขียวขจีรอบๆพื้นที่โล่ง มีโต๊ะหลายตัวอยู่ตรงกลาง มีโต๊ะเล็กๆพร้อมเก้าอี้และของว่างวางอยู่ บทที่ 286 จู่ๆเจียงอี้ซีก็ดึงแขนเสื้อของหนานกงเย่ แล้วชี้ทิศทางให้เธอมอง หนานกงเย่มองใกล้ๆและพบว่ามีม่านสีขาวอยู่ในป่าไผ่ที่ถูกลมพัดเบาๆ ดูเหมือนจะมีร่างหนึ่งอยู่หลังม่าน หัวใจของหนานกงเย่สั่นไหว และเธอก็เข้าใจบางสิ่งทันที เด็กผู้หญิงบางคนก็สังเกตเห็นสถานการณ์นี้เช่นกัน และส่วนใหญ่ก็นั่งทีละที่นั่งภายใต้คำแนะนำของสาวใช้ หลังจากนั้นไม่นาน องค์หญิงใหญ่หยุนเฉิงก็มาถึง สาวๆรีบลุกขึ้นและทำความเคารพ พวกเธอทั้งหมดพูดอย่างนุ่มนวลและประพฤติตนอย่างสง่างาม บางคนก็ชื่นชมสวนและป่าไผ่ของคฤหาสน์ของเจ้าหญิง แต่งกลอนสรรเสริญองค์หญิงใหญ่ในความงามของเธอ ทำให้องค์หญิงหยุนเฉิงยิ้มแย้มแจ่มใส หลังจากที่องค์หญิงหยุนเฉิงนั่งลงแล้ว คนอื่นๆก็นั่งลงทีละคน นางซุนลูกสะใภ้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย หยวนหยูฉี ชูเจียหยูและอลีนาก็ติดตามมา สาวๆคนอื่นๆก็นั่งลงอีกครั้งทีละคน สิ่งที่เรียกว่างานเลี้ยงฟางหยานซึ่งเป็นงานเลี้ยงที่ประกอบด้วยดอกไม้และต้นไม้หอม โดยธรรมชาติแล้วเกี่ยวข้องกับบทกวีในระหว่างการชื่นชมดอกไม้ ดังนั้นเด็กผู้หญิงที่เชื่อในพรสวรรค์ของเธอ จึงแต่งบทกวีหลายบทให้ต้นไผ่สีเขียว และมอบให้กับองค์หญิงใหญ่หยุนเฉิงทีละบท ในเวลานี้ชูเจียอยู่ยิ้มและพูดว่า เรามาใช้ไม้ไผ่สีเขียวนี้ในการวาดภาพและการเขียนบทกวีดีไหม องค์หญิงหยุนเฉิงแสดงความเห็นชอบ นี่เป็นความคิดที่ดี หลังจากนั้นเธอก็ขอให้สาวใช้เตรียมพู่กันหมึกกระดาษและหินหมึก เด็กผู้หญิงหลายคนกระตือรือร้นที่จะวาดภาพ บางคนกล่าวถึงบทกวีโบราณโดยตรง ในขณะที่บางคนแต่งบทกวีอย่างกระทันหัน ญาติผู้พี่ผิงฉันกับพี่หญิงสามยังเด็กอยู่ ญาติผู้พี่ผิงทำไมไม่ลองดูล่ะ หนานกงหลินพูดอย่างจงใจ เธอไม่เคยชอบลูกพี่ลูกน้องคนนี้ที่มาเพื่อรับผลประโยชน์ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเธอจะไม่เคารพซูชิงผิง การแสดงออกของซูชิงผิงเปลี่ยนไป เธอไม่เป็นอะไรได้เลย ตั้งแต่บทกวีไปจนถึงการวาดภาพ แล้วเธอจะโง่พอที่จะแสดงจุดอ่อนของเธอได้อย่างไร หนานกงหลินยิ้มอย่างสะใจ และในที่สุดก็จำได้ว่าเธออยู่ในคฤหาสน์ขององค์หญิงหยุนเฉิง เธอจึงหยุด ซูชิงผิงไม่พอใจหนานกงหลินดังนั้นเธอจะไม่อยู่ข้างเธอต่อไปเพื่อดึงดูดความไม่พอใจของผู้คน เธอเพียงแต่เดินไปข้างหน้าและดูเด็กผู้หญิงบางคนวาดภาพ แม้ว่าซูชิงผิงจะไม่เก่งในการวาดภาพ แต่เธอก็ได้เรียนรู้จากฟางอยู่มานานกว่าครึ่งปี และระดับความชื่นชมของเขาว่าการวาดภาพของเธอก็พัฒนาขึ้นมาก หลังจากมองไปรอบๆเธอก็เกิดความคิดว่ากำลังจะกลับไปที่หนานกงเฉิง แต่จู่ๆเธอหันกลับมาและเกือบชนกับผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเธอ รองเท้าของฉัน หญิงสาวที่อยู่ข้างหลังส่งเสียงร้องแหลมเล็กน้อย เป็นลู่เจินนั่นเอง ซูชิงผิงรีบก้าวถอยหลัง จากนั้นมองตามสายตาของอีกฝ่าย และพบว่าเธอโดนขอบรองเท้าของอีกฝ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากรองเท้าของอีกฝ่ายเป็นสีอ่อน จึงเปื้อนเพียงเล็กน้อย เสียงกรีดร้องของลู่เจินดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆรอบตัวเธอ ในทันทีที่ซูชิงผิงสูญเสียเล็กน้อย และทำได้เพียงยอมรับความผิดพลาดของเธอ ฉันขอโทษคุณหนูลู่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจงั้นหรือ ฉันเห็นคุณตั้งใจชัดๆ ลู่เจินพูดด้วยความโกรธ ในเวลานี้มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาดึงแขนเสื้อของลู่เจิน และกระซิบบางอย่างที่หูของเธอ ลู่เจินเหลือบมองไปทางองค์หญิงหยุนเฉิง และในที่สุดก็หยุดและพูดเพียงว่า คุณโชคดีไป พูดอย่างนั้นเธอก็ยกแขนเสื้อขึ้นด้วยความโกรธแล้วจากไป หลังจากที่สาวๆวาดภาพเสร็จแล้ว พวกเธอก็เขียนบทกวีเล็กๆน้อยๆ และนำเสนอต่อองค์หญิงหยุนเฉิงทีละคน องค์หญิงหยุนเฉิงเลือกภาพวาดที่ดีที่สุด3ภาพตามความคิดเห็นของทุกคน มอบให้สาวใช้ทั้งสามและกล่าวว่า คุณมอบภาพวาดทั้งสามนี้ให้กับเจ้าชาย และให้ผู้มีความสามารถแสดงความคิดเห็นและเลือกภาพที่ดีที่สุดมาหนึ่งภาพ สาวใช้รับคำแล้วรีบวิ่งเข้าไปในป่าไผ่เขียว บทที่287 หลังจากที่สาวใช้ทั้งสามกลับมา หนึ่งในนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าชูภาพวาดหนึ่งไว้ในมือแล้วพูดว่า เจ้าชายบอกว่าภาพวาดและบทกวีนี้ดีที่สุด มันเป็นภาพกิ่งไผ่งดงามซึ่งมีหมึกสีเข้มเป็นภาพและมีหมึกสีอ่อนเป็นพื้นหลัง วาดกอไผ่ที่ด้านหลังด้วยเฉดสีและแสงที่เหมาะสม และมีผีเสื้อสีสันสดใสหลายตัวอยู่รอบๆซึ่งเติมเต็มไม้ไผ่ที่สดชื่น มีบทกวีเล็กๆจารึกไว้ที่มุมขวาบนของภาพ พื้นดินกว้างใหญ่ท้องฟ้าสูงไกล อากาศหนาวเหน็บเย็นเยือกหทัย น้ำตาไม่อาจหลั่งไหล เมื่อถึงวันหิมะสลายดอกไม้จะผลิบาน ชูเจียอยู่เดินไปข้างหน้าและมองยิ้มครึ่งๆแต่ไม่ได้ยิ้ม ถ้าฉันจำไม่ผิดคุณหนูหนานกงน่าจะเป็นคนวาดภาพนี้ องค์หญิงหยุนเฉิงพยักหน้า ถูกต้อง ชูเจียอยู่ปิดปากของเธอ เธอยิ้มอย่างอ่อนหวานและพูดว่า ฉันไม่คาดคิดว่าคุณหนูหนานกงจะไม่เพียงแต่เล่นฉินเก่งเท่านั้น แต่ยังมีทักษะการวาดภาพที่ยอดเยี่ยมและแต่งบทกวีที่ดีอีกด้วย องค์หญิงหยุนเฉิงมองดูภาพวาดแล้วพยักหน้าอีกครั้ง แน่นอน เธอเป็นเช่นนั้น สมควรแล้วที่เป็นสมาชิกของตระกูลหนานกง ลูกสาวที่ชอบด้วยกฎหมายสมควรสืบทอดชื่อเสียงของตระกูล หลังจากพูดเช่นนั้นเธอก็เรียกหนานกงเฉิงเข้ามาหาเธอ และมอบแหวนหยกขาวลายเมฆให้เธอ หนานกงเฉิงคำนับด้วยความเคารพ รับมาอย่างสง่างาม จากนั้นกลับมานั่งลงโดยถือแหวนหยกขาวลายเมฆ ในเวลานี้มีสาวใช้อีกคนเข้ามาถือบทกวีที่แขกผู้ชายเขียนมา องค์หญิง สาวใช้มีท่าทีเคารพ องค์ชายบอกว่านี่เป็นบทกวีที่ดีที่สุด3บท ที่คัดเลือกมาจากบทกวีที่เขียนโดยสุภาพบุรุษทั้งหลาย ให้องค์หญิงและคุณหนูทั้งหลาย กรุณาแสดงความคิดเห็นและตัดสินพวกเขาด้วย หลังจากอ่านจบแล้ว องค์หญิงใหญ่แห่งหยุนเฉิงส่งให้คุณหนูทั้งหลายก็ชื่นชมเช่นกัน หนานกงเย่สนใจเฉพาะบทกวีเท่านั้น เธอมองดูมันอย่างสนใจ และตระหนักว่าบทกวีบทหนึ่งควรเขียนโดยหนานกงเซิงลูกพี่ลูกน้องของเธอ โดยดูจากลายมือที่คุ้นเคย ในทางกลับกัน เจียงอี้ซี หนานกงเฉิงและสตรีผู้สูงศักดิ์คนอื่นๆ มีความสนใจและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทกวีแต่ละบทเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะบทกวีบทหนึ่งที่เรียกว่า บทกวีไม้ไผ่ หนานกงเฉิงอดไม่ได้ที่จะอ่านอีกครั้ง ต้นไผ่หนึ่งต้นดอกไม้หนึ่งดอกและหินหนึ่งก้อน หนึ่งให้ประโยชน์ หนึ่งให้กลิ่นหอมและหนึ่งแข็งแกร่ง เปรียบดังหนึ่งบุรุษ ผู้ควรค่าแก่การสรรเสริญตราบชั่วกาล โดยเฉพาะประโยคที่ว่าหนึ่งให้ประโยชน์ หนึ่งให้กลิ่นหอมและหนึ่งแข็งแกร่ง มันช่างวิเศษจริงๆ สาวๆตอบรับกันและเจ้าหญิงก็พยักหน้าเห็นด้วย ในท้ายที่สุดบทกวีไม้ไผ่ ก็ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เมื่อเลือกผู้ชนะได้ เหล่าเด็กผู้หญิงก็สนใจเจ้าของบทกวีมากขึ้นโดยธรรมชาติ สาวใช้เดินไปที่โต๊ะแขกผู้ชายเพื่อรายงานผลการตัดสินของฝั่งผู้หญิง พอกลับมาสาวใช้ก็เผยเจ้าของบทกวีไม้ไผ่ คือเจ้าชายเฉิง เป็นเจ้าชายเฉิงแห่งฉางตี้จริงๆ เด็กผู้หญิงต่างประหลาดใจเป็นสองเท่า มีเพียงเจ้าหญิงอลีนาเท่านั้นที่หัวเราะออกมาและพูดอย่างภาคภูมิใจ ฉันขอบอกเลยว่า พี่ชายห้ามีความสามารถทั้งพลเรือนและการทหารอย่างแท้จริง มีประกายแวววาวในดวงตาของหนานกงเฉิง แต่สีหน้าของเธอไม่มีอะไรผิดปกติ และเธอก็กล่าวชมเบาๆ สิ่งที่องค์หญิงพูดเป็นความจริง องค์ชายเฉิงมีความสามารถทั้งทางพลเรือนและทหาร สตรีผู้สูงศักดิ์คนอื่นๆก็มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจเช่นกัน ฟาบาทคืออัจฉริยะจริงๆ บทกวีไม้ไผ่ช่างไพเราะจริงๆเด็กผู้หญิงบางคนปิดปากและหัวเราะขณะที่พวกเธอพูด และภาพชายร่างใหญ่ที่มีเคราครึ้มก็ปรากฏในใจของพวกเธอ การแข่งขันบทกวีและการวาดภาพเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เมื่อเห็นเด็กผู้หญิงทุกคนประหลาดใจกับพรสวรรค์ของเจ้าชายเฉิง เจ้าหญิงอลีนาก็พูดอีกครั้ง ฉันได้ยินมาว่าผู้หญิงของต้าอยู่เล่นฉินเก่งมาก ถ้าฉันขอให้ผู้ชนะของวันนี้เล่นฉินให้ฟังจะได้ไหม เจ้าหญิงอลีนาเป็นแขกรับเชิญ เนื่องจากคำขอของเธอไม่มากเกินไป องค์หญิงหยุนเฉิงจะพยายามทำให้เธอพอใจตามธรรมชาติ ไม่ต้องพูดถึงแค่การเล่นฉินเลย หลังจากที่องค์หญิงหยุนเฉิงถามความคิดเห็นของหนานกงเฉิงแล้ว เธอก็สั่งให้สาวใช้ไปนำฉินมา และขอให้หนานกงเฉิงเล่นฉินทันที